วันอังคารที่ 6 ตุลาคมนี้ครับ ต้มยำอมรินทร์ของเราจะได้ต้อนรับซุปเปอร์นางงามซุปเปอร์โมเดลซุปเปอร์พิธีกรซินดี้ สิรินยาครับใครจะรู้ว่าเธอเคยทำเครื่องเพชรหายมูลค่าเป็นร้อยล้าน
เม็ดก็ประมาณเม็ดฮอนน่ะประมาณนี้ค่ะ
ใหญ่มาก
10 กะรัตใช่คือมันหลุดออกไปจาก setting เลยอะระหว่างที่ซินดี้กำลังจะรอเดินแล้วซินดี้ก็แบบฮ่า แล้วก็เดินออกไปนี่มือไม้แบบสั่นเหมือนเราช็อกอะ
นอกจากเรื่องเล่าของพี่ซินดี้แล้วนะคะ ยังพบกับร้านอาหารสุดแสนอร่อยค่ะ กับร้าน CHADA Tea Boutique ที่รวบรวมขนมไทยหายากแล้วก็อร่อยที่สุดจริงๆ
มันยังเป็นขนมที่ทรงคุณค่าและยังคงอยู่
พี่อ้วนอัดกวง
อร่อยมาก
เจอกันนะครับเที่ยงครึ่งต้มยำอมรินทร์
ที่ต้มยำอมรินทร์